สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับบันบันอีกแล้วนะคะ เรามี My Melody แล้วก็คิตตี้ แล้วก็ซินนามอนโรล แล้วแกะออก อันต่อไป
อันต่อไป
แล้วก็อันต่อไป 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 บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ